สวัสดีครับ Warehouse by Happy Con นะครับ วันนี้มาดูการติดตั้งผนังนะครับ ที่อ่างทองนะครับ หลังจากที่ติดตั้งหลังคาเสร็จนะครับ ต่อไปเราก็จะเป็นการติดตั้งผนังนะครับ รอบอาคารนะครับ ผนังตัวนี้ใช้ของ BlueScope นะครับ หนา 0.4 เป็นสีเทานะครับ ตอนนี้ช่างติดข้างล่างแล้ว ข้างบนจะเป็นตัวที่เป็นลักษณะสามเหลี่ยมจั่วขึ้นไปนะครับ อาจจะมีการตัดกันนิดหน่อย มีคำถามว่าทำไมไม่ถึงข้างล่างนะครับ ตรงนี้ที่เราเว้นไว้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการก่ออิฐฉาบปูนขึ้นไปนะครับ สูงประมาณ 1 เมตรนะครับ Warehouse by Happy Con ครับ สนใจสร้างโกดังติดต่อได้ตามลิงก์เบอร์นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีนะครับ วันนี้สวัสดีครับ